ปากดีเหรอจ๊ะ ปากเก่งใช่ไหมอะ ชอบเมาดีนะ ชอบเห่าที่รัก ปากคนเขามีไว้สื่อสารบางคนเอาไว้เล่านิทานบางคนเอาไว้เถียงกับแม่บ้านสนุกสนานกันได้ด้วยปากบางคนนั้นชอบปากดีแถวบ้านเรียกปากสังกะสีอย่างนี้มันต้องปาดิมักกะโรนีปากกะดีได้น้ำปากมอมชอบเมาเรื่องของคนอื่นไม่เว้นกลางวันและกลางคืนปากดีปากยาวปากยื่นพื้นเปียกเพราะน้ำลายพวกนี้บางคนดูดีไฮโซแต่ปากเสียนะยายปากปีโป้ว่าคนโน้นคนนี้ว่าโลมีโถส้วมเก็บไว้ในปากปากดีเหรอจ๊ะเดี๋ยวจะโดนไม่ใช่น้อยปากเสียใช่ไหมอะเดี๋ยวจะกินข้าวไม่อร่อยชอบเมาดีนะเดี๋ยวโดนเส้นด้วยเปลือกหอยชอบเห่าที่รักเดี๋ยวเทศบาลจะไปปล่อย ว่ากันต่อถึงคนปากเสียปากบูดปากโบปากเบี้ยปากเหม็นอีปากไข่ปลาคาเวเลียลาดเมาแต่เรื่อยเปื่อยควรจะทำยังไงกับเขาดีปากแบะปากบู้ปากบี้เจาะแจะทั้งวันทุกวินาทีปากปีจออีปากแมวเรื่องของตัวเองไม่เมาชอบเอาเรื่องคนอื่นมาเห่าอยากจะด่าว่าปากสำเหมา ปากปลาปักเป้าโอ้ยปากปอเปียะขอยกนิ้วให้คนปากมากขอให้คุณไม่ลำบากคุณปากเจอคุณปากเดนมาร์กพูดมากกันจริงเลยเฮ้ยเส้นปากดีเหรอจ๊ะเดี๋ยวจะโดนไม่ใช่น้อยปากเสียใช่ไหมอะเดี๋ยวจะกินข้าวไม่อร่อยชอบเมาดีนะเดี๋ยวโดนเส้นด้วยเปลือกหอยชอบเห่าที่รักเดี๋ยวเทศบาลจะไปปล่อย ชั่วโมงนี้ใครคิดว่าแรงปากขยะปากขยี้ปากขยงเมาไปเถอะสักวันจะปากแดงปากอีแรงปากอย่างลบปากกาชอบเมาให้คนอื่นเสียหายปากเป็ดปากกระป๋องปากกระต่ายปากลำโพงวิทยุปากอันตรายปากไฟเบอร์ปากทิงเจอไอโอดีนจำไว้ไอ้พวกปากเทอร์โบเดี๋ยวเธอจะโดนลูกเตะโรนัลโดอย่าปากมันปากถังปากโถปากปลาทั้งโกปากน้ำกลั่นวันไหนไม่ได้เมาจะตายเหรอไม่หรอกมั้งอย่าทำเป็นโอเวอร์ระวังนะสักวันคงได้เจออาจจะเออได้ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรปากดีเหรอจ๊ะเดี๋ยวจะโดนไม่ใช่น้อยปากเสียใช่ไหมอะเดี๋ยวจะกินข้าวไม่อร่อยชอบเมาดีนะเดี๋ยวโดนเส้นด้วยเปลือกหอยชอบเห่าที่รักเดี๋ยวเทศบาลจะไปปล่อย ปากก็มีไว้พูด ตูดก็มีไว้นั่ง หูก็มีไว้ฟัง หลังก็มีไว้พิง ผมก็มีไว้หวี สีก็มีไว้ทา ตาก็ มีไว้ดู รูก็มีไว้ล่องปากดีเหรอจ๊ะเดี๋ยวจะโดนไม่ใช่น้อยปากเสียใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวจะกินข้าวไม่อร่อยชอบเมาดีนะเดี๋ยวโดนเส้นด้วยเปลือกหอยชอบเห่าที่รักเดี๋ยวเทศบาลจะไปปล่อยปากดีเหรอจ๊ะเดี๋ยวจะโดนไม่ใช่น้อยปากเสียใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวจะกินข้าวไม่อร่อยชอบเมาดีนะเดี๋ยวโดนเส้นด้วยเปลือกหอยชอบเห่าที่รักเดี๋ยวเทศบาลจะไปปล่อย
ผมว่า เราจะจบตรงนี้ดีกว่าไว้เดี๋ยวมีไอสามดีกว่าเพราะโอ้โห เรื่องที่จะเล่านี่มันอีกยาวเลยนะเนี่ย ผม ผมว่าเรื่องที่เล่านี่โห นี่นี่เรื่องเรื่องประวัติศาสตร์ไทยเลยยาวเลยเนี่ย ใช้เวลาเป็นชั่วโมง คงคงไม่ไหวนะผมเล่าต่อกันคงไม่ไหวก็คือผมเกรงใจคนที่ที่เขาทำทำระบบเสียงให้ผมเนี่ย ระบบเสียงที่ทำนี่ดีมากนะครับ ห้องที่อัดเสียงนี่เป็นสิบล้านนะครับไม่ใช่ แบบชาวบ้านมาตั้งโต๊ะกันอัดธรรมดาไม่ใช่เนี่ยคือคือ คือเราอุดมการณ์เดียวกันนะเราก็ช่วยช่วยกันนะฮะแล้วก็ ก็พูดเลยตรงๆเลยว่าผมก็ หมดเงินกับการเผยแพร่คลิปของผมแล้วก็ คลิปอีกหลายคลิปของอีกหลายคนเนี่ยก็หมดไปอื้อเลยนะ ก็ทั้งเหนื่อยเหนื่อยด้วยตัวเหนื่อยด้วยกายใจแล้วก็เหนื่อยด้วยทรัพย์สินที่ของตัวเองซึ่ง ขอเรียนตรงๆว่าผมก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ร่ำรวยอะไรก็ เกษียณอายุแล้วแล้วก็อาศัยลูก แล้วก็ไม่กล้าบอกว่าลูกกำลังทำอย่างนี้อยู่นะ เพราะว่าเราไม่อยากให้กระทบกระเทือนใครทั้งสิ้น ไม่ว่าใคร เพราะวันนี้ก็เลยบอกว่าเออถ้าใครมีอยู่ในฐานะที่ร่ำรวยมีปัจจัยที่จะช่วยได้ ก็พูดเป็นภาษาอังกฤษเลยว่า help me to help you คือช่วยผมให้ช่วยพวกคุณกลับอีกทีนึง ผมจะได้ทำอะไรมันมันมันราบรื่นกว่านี้สะดวกกว่านี้บางครั้ง จะทำนี่ทำเนี่ยติดติดเรื่องเงินเนี่ย ที่พูดอย่างตรงๆเลยว่าติดเรื่องเงินมันก็ไม่ใช่เยอะ เงิน เออ สองสามพันเลยเนี่ยบางทีมันก็เราก็มีชีวิตอยู่ พูดก็เหมือนกับมาขอเงินนะนะแต่ว่า ก็แล้วแต่นะก็เหมือนกับนักดนตรีทีแรกที่ผมเล่าเนี่ยมันนักดนตรีริมถนนเนี่ย
ผมว่า เราจะจบตรงนี้ดีกว่าไว้เดี๋ยวมีไอสามดีกว่าเพราะโอ้โห เรื่องที่จะเล่านี่มันอีกยาวเลยนะเนี่ย ผม ผมว่าเรื่องที่เล่านี่โห นี่นี่เรื่องเรื่องประวัติศาสตร์ไทยเลยอีกยาวเลยเนี่ย ใช้เวลาเป็นชั่วโมงอ่ะคงคงไม่ไหวนะผมเล่าต่อกันคงไม่ไหวก็คือผมเกรงใจคนที่ที่เขาทำทำระบบเสียงให้ผมเนี่ย ระบบเสียงที่ทำนี่ดีมากนะครับ ห้องที่อัดเสียงนี่เป็นสิบล้านนะครับไม่ใช่ แบบชาวบ้านมาตั้งโต๊ะกันอัดธรรมดาไม่ใช่ไหมคือคือ คือเราอุดมการณ์เดียวกันนะเราก็ช่วยช่วยกันนะฮะแล้วก็ ก็พูดตรงๆเลยว่าผมก็ หมดเงินกับการเผยแพร่คลิปของผมแล้วก็ คลิปอีกหลายคลิปของอีกหลายคนเนี่ยก็หมดไปอื้อเลยนะ ก็ทั้งเหนื่อยเหนื่อยด้วยตัวเหนื่อยด้วยกายใจแล้วก็เหนื่อยด้วยทรัพย์สินที่ของตัวเองซึ่ง ขอเรียนตรงๆว่าผมก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ร่ำรวยอะไรก็ เกษียณอายุแล้วแล้วก็อาศัยลูก แล้วก็ไม่กล้าบอกกับลูกกำลังทำอย่างนี้อยู่นะ เพราะว่าเราไม่อยากให้กระทบกระเทือนใครทั้งสิ้น ไม่ว่าใคร เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยบอกว่าเออถ้าใครมีอยู่ในฐานะที่ร่ำรวยมีปัจจัยที่จะช่วยได้ ก็พูดเป็นภาษาอังกฤษแล้วว่า help me to help you คือช่วยผมให้ช่วยพวกคุณกลับอีกทีนึง ผมจะได้ทำอะไรมันมันมันราบรื่นกว่านี้สะดวกกว่านี้บางครั้ง จะทำนู่นทำเนี่ยติดติดเรื่องเงินเนี่ย นี่พูดอย่างตรงๆเลยว่าติดเรื่องเงินมันก็ไม่ใช่เยอะ เงิน เอ่อ สองสามพันอะไรเงี้ยบางทีมันก็เราก็มีชีวิตอยู่พูดก็เหมือนกับมาขอเงินนะนะแต่ว่า ก็แล้วแต่ก็เหมือนกับนักดนตรีทีแรกที่ผมเล่าเนี่ยมันนักดนตรีริมถนนเนี่ย
ปากดีเหรอจ๊ะ ปากเสียใช่ไหมอ่ะ ชอบเมาดีนะ ชอบหอที่รัก ปากคนเขามีไว้สื่อสารบางคนเอาไว้เล่านิทานบางคนเอาไว้เถียงกับแม่บ้านสนุกสนานกันได้ด้วยปากบางคนนั้นชอบปากดีแถวบ้านเรียกปากสังกะสีอย่างนี้มันต้องปาด้วยมักกะโรนีปากกะดีได้น้ำปากมอมชอบเมาเรื่องของคนอื่นไม่เว้นกลางวันและกลางคืนปากดีปากยาวปากยืดพื้นเปียกเพราะน้ำลายพวกนี้บางคนดูดีไฮโซแต่ปากเสียนะยายปากปีโป้ว่าคนโน้นคนนี้ว่าโลมีโถส้วมเก็บไว้ในปากปากดีเหรอจ๊ะเดี๋ยวจะโดนไม่ใช่น้อยปากเสียใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวจะกินข้าวไม่อร่อยชอบเมาดีนะเดี๋ยวโดนเส้นด้วยเปลือกหอยชอบเมาที่รักเดี๋ยวเทศบาลจะไปปล่อย ว่ากันต่อถึงคนปากเสียปากบูดปากโบปากเบี้ยปากเหม็นอีปากไข่ปลาคาเวเรียลาดเมาแต่เรื่อยเปื่อย ควรจะทำยังไงกับเขาดี ปากแบะปากบู้ปากบี้ เจาะแจะทั้งวันทุกวินาทีปากปีจออีปากแมว เรื่องของตัวเองไม่เมา ชอบเอาเรื่องคนอื่นมาเห่า อยากจะด่าว่าปากสำเหมา ปากปลาปักเป้าโอ้ยปากปอบเปียกขอยกนิ้วให้คนปากมาก ขอให้คุณไม่ลำบาก คุณปากเจอคุณปากเดนมาร์กพูดมากกันจริงเลยเฮ้ยเส้นปากดีเหรอจ๊ะเดี๋ยวจะโดนไม่ใช่น้อยปากเสียใช่ไหมอะเดี๋ยวจะกินข้าวไม่อร่อยชอบเมาดีนะเดี๋ยวโดนเส้นด้วยเปลือกหอยชอบเผาที่รักเดี๋ยวเทศบาลจะไปปล่อย ชั่วโมงนี้ใครคิดว่าแรงปากขยะปากขยี้ปากขยงเมาไปเถอะสักวันจะปากแดงปากอีแรงปากยังลบปากกาชอบเมาให้คนอื่นเสียหายปากเป็ดปากกระป๋องปากกระต่ายปากลำโพงวิทยุปากอันตรายปากไฟเบอร์ปากทิงเจอร์ไอโอดีนจำไว้ไอ้พวกปากเทอร์โบเดี๋ยวเธอจะโดนลูกเตะโรนัลโดอย่าปากมันปากถังปากโถปากปากทั้งโกปากน้ำกลั่นวันไหนไม่ได้เมาจะตายเหรอไม่หรอกมั้งอย่าทำเป็นโอเวอร์ระวังนะสักวันคงได้เจออาจจะเออได้ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรปากดีเหรอจ๊ะเดี๋ยวจะโดนไม่ใช่น้อยปากเสียใช่ไหมอะเดี๋ยวจะกินข้าวไม่อร่อยชอบเมาดีนะเดี๋ยวโดนเส้นด้วยเปลือกหอยชอบเผาที่รักเดี๋ยวเทศบาลจะไปปล่อย ปากเขามีไว้พูด ตูดเขามีไว้นั่ง หูเขามีไว้ฟัง หลังเขามีไว้พิง ผมเขามีไว้หวี สีเขามีไว้ทา ตาเขามีไว้ดู รูเขามีไว้ลงปากดีเหรอจ๊ะเดี๋ยวจะโดนไม่ใช่น้อยปากเสียใช่ไหมอะเดี๋ยวจะกินข้าวไม่อร่อยชอบเมาดีนะเดี๋ยวโดนเส้นด้วยเปลือกหอยชอบเผาที่รักเดี๋ยวเทศบาลจะไปปล่อยปากดีเหรอจ๊ะเดี๋ยวจะโดนไม่ใช่น้อยปากเสียใช่ไหมอะเดี๋ยวจะกินข้าวไม่อร่อยชอบเมาดีนะเดี๋ยวโดนเส้นด้วยเปลือกหอยชอบเผาที่รักเดี๋ยวเทศบาลจะไปปล่อย